สิให้เอาใจล้านแตกภาคต่อเพลงแสดงอาการฝ่าสถานการณ์โควิดที่รุนแรงหนักหน่วงปล่อยไปไม่ถึง 48 ชั่วโมงทำยอดวิวทะลุ 1 ล้านเป็นที่เรียบร้อยสำหรับซิงเกิลสิให้เอาใจแต่ไสมาเจ็บร้องโดยรามินต้นแก้วภาคต่อของเพลงแสดงอาการของเม็กอภิสิทธิ์นั่นเองสร้างสรรค์โดยจอนนี่มือปราบอินดี้ค่ายจอนนี่มิวสิกเรียกว่าทุบแรงกดดันลงได้สำเร็จเพราะเพลงภาคต่อที่จะแรงตามเพลงต้นเรื่องนั้นไม่ใช่หมูหมูต้องครบทุกองค์ประกอบถึงจะต่อยอดวิวไปได้แบบฉลุยติดอันดับหนึ่งในมาแรงสำเร็จสิให้เอาใจแต่ไสมาเจ็บคือมาเต็มทั้งเนื้อเรื่องเนื้อร้องทำนองโดยอาจารย์เซียงพาคนร้องรามินต้นแก้วก็มาตรฐานสูงเรียบเรียงโดยอาจารย์จีนี่พลูไทยปรมาจารย์ด้าน MV ก็จัดเต็มทั้งบักจอบแอนนาจอนนี่นายห้างก็ลงมาคลุกขี้โคลนเล่นเองด้วยจอนนี่ให้สัมภาษณ์ว่าผมปล่อย2เพลงติดต่อกันติดอันดับหนึ่งในมาแรง YouTube ของประเทศไทยติดต่อกันทั้ง2เพลงขอขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มีให้กันกับค่ายเพลงเล็กๆอย่างพวกผมแสดงอาการของหนุ่มเม็กอภิสิทธิ์สิให้เอาใจแต่ไสมาเจ็บจากรามินต้นแก้วค่ายเพลงจอนนี่มิวสิกครับอย่างที่บอกช่วงนี้เพลงโกยอดวิวระดับล้านแถมติดหนึ่งในมาแรงในเวลาไม่ถึง2วันนั้นถือว่าไม่ฟลุกแต่ต้องแน่นไปด้วยคุณภาพล้วนๆเท่านั้นครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ข่าวปนีกันด้วยแล้วข่าวปนีจะมีข่าวใหม่ๆจากวงการบันเทิงลูกทุ่งไทยมาอัปเดตสู่คุณผู้ชมคุณฟังอยู่เสมอในวันนี้สวัสดีครับ